ไปอีกแล้วค่ะหนึ่งกอ เรียบร้อย เรื่องที่คิดว่ายุ่งยาก ไม่เกินความสามารถหัวหน้าจรแน่นอนค่ะทุกคนจ้า งานนี้ เราจำเป็นที่จะต้องเอาไป ใช้ในภารกิจขุดสระหลวงของเรา เพราะว่าดินมันสไลด์มันเอาไม่อยู่ไงทุกคน ก็ขุดกอไผ่ไปปลูกให้เขาไปเลย ในตัวไปเลยนะทุกคนเนาะ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> โอ้โห ยอมค่ะทุกคนค่ะ ยอมสำหรับการ งานสระหลวงรอบนี้จริงๆนะ ทุกครั้งจะไม่ค่อย เป็นปัญหาเพราะว่าดินก็ดินแห้ง ดินเหนียว แล้วก็มันมีลูกรังด้วย เราคิดว่ามันน่าจะทำได้ง่าย แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสไลด์ลงนะทุกคน มันสไลด์ลงเหมือนแบบโอ้โห ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ชมคลิปในก่อนหน้านี้ไปดูได้นะทุกคนค่ะ สไลด์มาเรื่อยๆ คืนละนิดคืนละหน่อยคืนละนิดคืนละหน่อยอะทุกคนเนี่ย รอบนี้รอบที่2ของการรอบที่2ที่3สำหรับงานที่เราต้องไปแก้ตรงนี้นะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอาให้มันจบ ไม่จบไม่ได้เพราะมันเป็นงานสัญญาอันตรายมาก <laughs> ทำอะไรไม่จบมันไม่ใช่นิสัยของเรานะทุกคนนะ เราจำเป็นที่จะต้องทำให้มันจบ จบแบบสวยงามด้วย เราจะไม่จบแบบ ลากๆลวกๆนี่เราไม่เอา หัวหน้าจอยก็ม้วนใส่ม้วนใส่เลยสิคะ นี่ จับยัดจับยัดม้วนไปม้วนมา แล้วก็ให้หกล้อขนออกไป ลากออกไป ก่อตรงหน้าเจ๊ผึ้งนี่ก็น่าจะต้องเอาออกนะ นี่โอ้โห สะอาดสะอาดแล้วสวยงามแล้ว เอาติดแล้วทำไมไม่ไปเอาติดแล้ว เนี่ยดูแกทำดูแกม้วน โอ้โห ไป เอาม้วนทับม้วนถมกันไปก่อน พับกันไป โอ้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  อะไร ทุกคนจ๋า ม้วนได้แล้วเด้อ นี่ม้วนละ ม้วนเป็นกอบเป็นกำไปแล้วนะ เออ อ่ะ ยกไปได้ก็ขนไปได้อะทุกคน ใช่ไหมล่ะ เออ หัวหน้าจร๊ยใส่ไปกับหกล้อได้ หกล้อก็ขนไปได้เหมือนกัน นี่ โอ้โห ยับอะทุกคน <laughs> โอ้ย ยอมอะทุกคน ยอมความสามารถหัวหน้าจร๊ยจริงๆนะ ดูแกม้วน แกบี้ แกพับของแกไปมา ไปมา ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ นี่ สับลงอีก เออ มันจะยังไงใช่ไหม มันจะยังไง เออ ไปสูตรไหนเนาะนี่เนาะ อย่าบอกว่าแกจะยัดขึ้นหกล้อไปแบบนี้เลยนะโจ๊ยนะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กองใหญ่มาก โอ้โห เนี่ย ม้วนเก็บให้เรียบร้อยอ่ะทุกคน เอาไงหัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยจะใช้วิธีไหนในการเอากอไผ่ออกไปคะ โอ้โห ตอนนี้หาคำว่ากอไผ่ไม่เจอแล้วนะทุกคนค่ะ นี่ ม้วนเป็นกองแล้วไปแบบนี้แล้วทุกคน จะเดินไปแบบนี้เลยหรือเปล่า เจ๊ผึ้งลุ้นมากเลยนะ โอ้โห ไปแบบนี้จริงๆอะ ไปแล้วทุกคนไปแล้วเดี๋ยวเจ๊ผึ้งไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูนะ ดันไปอย่างนี้เลยทุกคนเอ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอดอะหัวหน้าจร๊ย แต่มันจะออกไปได้ไหมแค่นั้นแหละ แบบนี้เลยจ้า โอ้โห คนจะเอาอ่ะทุกคนจะเอาออกไปอ่ะ <laughs> โอ้โหกอไผ่กอยังใหญ่อ่ะทุกคนได้เห็นใช่ไหมเนี่ย ดู เรียบร้อยอ่ะทุกคนอ่ะเหลือที่เป็นกออีกนิดหน่อยใช่ไหมแล้วแกก็มาเก็บดิมดีแกเอาต้นมะพร้าวนี่ลงด้วยแน่นอนเลยเชื่อเจ๊ผึ้งเชื่อว่าแกต้องเอา เพราะว่ามันมีหลายจุดที่จำเป็นที่จะต้องได้ใช้อะทุกคนไปละ ไปละพี่ไขลานไปละ โอ้โห สามารถ คือความสามารถ อัจฉริยะของด้านความคิด <laughs> คนหกล้อไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมก็จัดแบบนี้ไปเลยสิครับนี่ ม้วนให้แบบอุญุอัญะแบบนี้ก็ไปเลย อ้าว ยัดไปเรื่อยยัดไปเรื่อยละจ้า
ว่าไงพี่พี่
โอ้ ฮะ โอเคเนาะ เออไอ้มาส่งทางไอ้มาส่งทาง <laughs> ที่เหลือก็จัดการเอา แมน เราหวง <laughs> เราหวงของเราอีหลี เอา แมนพ่อแบบพ่อได้อยู่ ค่อยๆจิกลากออกไปทีละหน่อยก็ได้ดอกมั้งจัก 3-4 เที่ยวก็น่าจะเบิดดอก โอ้ อัจฉริยะเกินร้อย จากกอไผ่ระยงระยาง <laughs> เออแน่นอนแล้ว ผัวไผ่อ่ะเออ ผัวไผ่อ่ะผัวไผ่ดิโอ้ แน่นอนของแท้อยู่
ทำไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน
เออ ของแท้ ของแท้ตัวนี้ มันยังอีก
เป่าคุยครับ
<laughs> เออ แซกโซโฟน เฮ้ เออโอ้ย ไอ้บี พี่น้องเจ้าวะ มาส่งทางให้ ส้มเชงเป็นผู้ เอาไปต่อนะนี่ส้มเชงมาแล้ว นี่ มาลากเอาไป พี่ม้วนมาให้แล้วพี่รวมมาให้หมดแล้วเออเหลือแต่ว่าจะเอาไป เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาไปยังไงนะทุกคนค่ะจะทยอยแบ่งไปหรือจะลากไปยังไงก็แล้วแต่อันนั้นเรื่องของส้มเชงแล้วกัน เออเก่งมากหัวหน้าจรย นายได้ A บวกอ่ะ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ